ช่วงนี้ติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ซึ่งหลายพื้นที่ค่ะในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็ได้มีการขยายระยะเวลานะคะไปอีก สาม เดือนค่ะสำหรับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่ นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติทำเนียบรัฐบาลที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะได้พิจารณาความเหมาะสมการขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งยังคงมีความสำคัญต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จากการรายงานสถานการณ์นะคะพบว่าสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหตุเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่และยังปรากฏภาพข่าวการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงอย่างต่อเนื่องมีการก่อเหตุพร้อมกันหลายจุดมีการสร้างความหวาดกลัวให้กับพี่น้องประชาชนที่ประชุมค่ะจึงมีมติขยายระยะเวลาของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสยกเว้นอำเภอยี่งออำเภอสุไหงโกลกอำเภอแว้งอำเภอสุขีรินจังหวัดปัตตานียกเว้นอำเภอยะริงอำเภอปานาเระอำเภอมายออำเภอไม้แก่นอำเภอทุ่งยางแดงอำเภอกระเพาะอำเภอแม่ลานและจังหวัดยะลายกเว้นอำเภอเบตงอำเภอราวะ อำเภอรามันอำเภอกาบังและอำเภอกรงปีนังออกไปอีกสามเดือนค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนไปจนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยยังไม่มีการปรับลดพื้นที่เพิ่มเพราะว่าหลายพื้นที่ยังมีเหตุการณ์อยู่ค่ะ